ก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดกองบุญเหรียญเสมาไตรมาส64หลวงพ่อสุนทรพระนิโรธลักขิตวัดท่าพระเจริญพจน์บ้านมะเกลือนะครับจังหวัดนครสวรรค์ มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยครับ อ้าวคัตเตอร์ออกคัตเตอร์อยู่นี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างน้อยนะครับสร้างน้อย200ลัง ชุดกรรมการสร้างน้อยนะครับ อันนี้เป็นชุดกองบุญนะครับชุดกองบุญสร้างแค่ 1,000 ชุดบนโลกนี้นะครับ ผมเป็นหนึ่งในพันแล้ว โคตรโชคดีเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะนะครับว่าจะมีอะไรนะครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับว่ารุ่นนี้นะครับ ชุดละ 1,500 นะครับออกจากวัดก็ประมาณสัก 1,500 1,400 นะครับผมจำไม่ผิด นะครับ นะราคาวัดนะครับ ตอนนี้ราคาก็ไปไกลแล้วนะครับนะตัวแจกแถมยกลังนี่โอ้โห เหลืองแสงครับ ใครอยากได้เหลืองแสงก็ตัวแจกแถมยกลังเลยฮะ นะครับรุ่นนี้นะครับชุดกองบุญเนี่ยจะ ลุ้นทุกเนื้อครับยกเว้นเนื้อเงินกับเนื้อ 4K ท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ชุดกองบุญเนี่ยจะไม่ลุ้นเนื้อเงินกับ 4K แต่พวก3คง 3K พวกอปกงอปก้านวะ นะครับนะลุ้นแต่อันเนี้ย สุดของสุดเลยลุ้นนวะ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้นวะหรือเปล่านะฮะแต่ลงยาก็แพงนะครับลงยาก็ท่วมนะครับมาแกะกันเลยครับ มาแกะกันเลยครับ มา ชุดกองบุญเสมาไตรมาส62หลวงพ่อสุนทรวัดบ้านมะเกลือ นะฮะ ท่วมไม่ท่วมก็ดูเอาละครับผมว่าชุดกองบุญนี่คุ้มสุดแล้วนะฮะ ชุดกองบุญท่วมแล้วนะครับมาแกะดูตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้แกะไม่ออก แกะอีกฝั่งหนึ่ง แกะไม่ออกครับเดี๋ยว ต้องใช้ความสามารถนะฮะ ออกแกะออกแล้วแกะออกแล้ว นี่ หนึ่ง อ่ะนี่ครับ ชุดกองบุญเสมาไตรมาส64หลวงพ่อสุนทรวัดบ้านมะเกลือ นะครับพระนิโรธลักขิตนะครับหรือท่านเจ้าคุณสุนทรนะครับ มาลุ้นกัน โอ้ยทองแดง ได้ทองแดงครับพิมพ์เต็มองค์นะครับรุ่นนี้มี2พิมพ์นะครับพิมพ์เต็มองค์กับครึ่งองค์นะครับครึ่งองค์เต็มองค์ก็ท่วมครับแต่ผมว่าที่มาแรงน่าจะเป็นเต็มองค์มากกว่านะครับ นี่ นะครับมีความสวยงามคมชัดนะครับ เลขอะไร266นะครับ ชุดกองบุญเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับ นี่ นะครับ โค้ดนะครับเขาจะตอกตรงนี้คำว่ากองบุญก็คือชุดกองบุญนะครับนี่ชุดกองบุญเขาก็จะตอก ว่ากองบุญนะครับ นี่กองบุญตรงนี้นะครับนี่กองบุญแล้วก็จะตอกโค้ดนะครับนอหนู นะครับนอหนูนี่อะไร เฮ้ยเดี๋ยวนวะเหรอ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะเป็นนวะหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องดูองค์อื่นๆนะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เลข266นะครับจะรันหมายเลขตรงนี้นะครับชุด กองบุญ มาดูองค์ที่2ถ้าอันนี้นวะก็ท่วม นวะแตก ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวดูกัน โอ้ยซาตินเต็มองค์มาแล้วครับ ทองทิพย์ซาติน เฮ้ยหลังเรียบรอยจานโอ้ยท่วมเฮ้ยไรจอนรอยจานมาแล้วครับ เฮ้ยรอยจานหลังเรียบ จานมือหลวงพ่อสุนทรนะครับ จานมือหลวงพ่อสุนทร เฮ้ยมันจะท่วมอะไรขนาดนี้ เฮ้ย อันนี้